สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกกันเรื่องสำคัญอีกเรื่องนะครับ คือหลักเกณฑ์การคิดคำนวณ แล้วก็การจ่ายค่างานบริหารความปลอดภัยในโครงการก่อสร้าง โดยเฉพาะที่เราจะดูกันเนี่ยมีเอกสารระบุ 2 รายการหลักๆ เลย คือ 8.1 ป้ายกับเครื่องหมายจราจรระหว่างก่อสร้าง แล้วก็ 8.2.1 เป็นพวกอุปกรณ์บริหารการจราจร ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งหลักเกณฑ์พวกนี้ถือว่าสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ ทั้งฝั่งผู้ว่าจ้างเองแล้วก็ผู้รับจ้างด้วย จะได้เข้าใจตรงกัน แล้วการทำงานการเบิกจ่ายมันจะได้แบบว่าโปร่งใสถูกต้องตามสัญญา โดยเฉพาะสัญญาใหม่ๆปี 67 หรือ LS กับปี 68 หรือ PS ที่ระบุไว้เนี่ยแหละค่ะ
ครับผม งั้นเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกเลย 8.1 เรื่องป้ายกับเครื่องหมายจราจร การจ่ายเงินนี่เหมือนจะแบ่งเป็น 2 ส่วนชัดเจนเลย ส่วนแรกนี่โหสัดส่วนเยอะมาก 80%เลยนะครับ
ใช่ค่ะ 80%แรกเนี่ย คือเขาจะจ่ายก็ต่อเมื่อผู้รับจ้าง จัดทำป้าย ทำเครื่องหมายจราจรเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ต้องถูกต้องตามมาตรฐานในคู่มือของกรมทางหลวงฉบับมีนา 61 แล้วก็ต้องพร้อมใช้งานในพื้นที่แล้วด้วยค่ะ
อ๋อ คือทำเสร็จถูกต้องพร้อมใช้ก็เตรียมรับเงินส่วนแรก
แต่ว่ามีเงื่อนไขเวลาที่ค่อนข้าง เรียกว่าเข้มงวดเลยค่ะ คือต้องส่งมอบให้ผู้ว่าจ้างภายใน 90 วัน
90 วัน
ใช่ค่ะ ถ้าเกินกำหนดไปก็จะมีค่าปรับตามสัญญา แล้วก็ที่สำคัญมาก ๆ อีกอย่างคือ ถ้าตอนส่งมอบงานงวดแรก ซึ่งกรอบเวลามันคือ 120 วันนะคะ ถ้าผู้รับจ้างยังทำส่วนนี้ไม่เสร็จเรียบร้อยดีเนี่ย จะไม่มีสิทธิ์ขอเบิกเงินค่างานงวดแรกในส่วนของรายการนี้เลยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือถ้าไม่ทัน 90 วันนี้โดนปรับ แต่ถ้าลากยาวไปถึง 120 วันแล้วยังไม่เสร็จในงวดแรก อาจจะกระทบสิทธิ์เบิกเงิน 80%นี้ไปเลย
ถูกต้องค่ะ มันสะท้อนว่าเขาเร่งรัดเรื่องนี้มาก
ครับ แล้วมีวิธีคิดแบบอื่นอีกไหมครับสำหรับ 80%แรกนี้
มีอีกวิธีค่ะ คือคิดจ่าย 80%ตามปริมาณป้ายและเครื่องหมายที่ติดตั้งจริงในสนามไปเลย เมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อยตามมาตรฐานเหมือนกัน อันนี้ก็แล้วแต่สัญญาจะระบุไว้นะคะ
ครับผม ชัดเจนครับ และส่วนที่เหลือล่ะครับ อีก 20%
ผู้รับจ้างเขาได้ปรับปรุง ซ่อมแซมป้ายเครื่องหมายจราจรทั้งหมดที่ติดตั้งไปแล้ว ให้อยู่ในสภาพดีพร้อมใช้งานนะคะ แล้วก็ส่งมอบคืนพร้อมกับการส่งงานงวดสุดท้ายเลย ถ้าไม่ทำส่วนนี้ให้เรียบร้อยก็ถือว่างานยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ ผู้ว่าจ้างก็มีสิทธิ์จะไม่จ่ายส่วนนี้ แล้วก็อาจจะไม่ตรวจรับงานงวดสุดท้ายให้ด้วยค่ะ
ก็สำคัญเหมือนกันนะครับส่วนนี้ แล้วมีขั้นตอนปฏิบัติที่ผู้รับจ้างต้องทำระบุไว้ด้วยไหมครับ
หลักๆ เลยนะคะ คือผู้รับจ้างเนี่ยต้องส่งแผนจัดการจราจรระหว่างก่อสร้างให้ผู้อนุมัติก่อน ซึ่งในเอกสารนี้คือผอสำนักทางหลวงหรือพสท พออนุมัติแล้วค่อยส่งมอบป้ายและอุปกรณ์ตามแผนภายใน 120 วัน แล้วก็มีอีกประเด็นที่ต้องจำไว้เลย คือถ้าป้ายหรืออุปกรณ์ที่เคยจ่ายเงินไปแล้ว มันเกิดชำรุดเสียหายไม่ว่าจะเพราะอะไรก็ตาม อันนี้เป็นความรับผิดชอบของผู้รับจ้างนะคะ ที่ต้องหามาทดแทนให้อยู่ในสภาพดีใช้งานได้เหมือนเดิมโดยเร็วที่สุดค่ะ
ครับ ชัดเจนมาก ๆ เลยครับสำหรับรายการ 8.1 งั้นเรามาต่อกันที่ 8.2.1 นะครับ เรื่องอุปกรณ์บริหารการจราจร อันนี้ดูเหมือนเงื่อนไขการจ่ายจะซับซ้อนขึ้นนิดหน่อยไหมครับ
ใช่ค่ะ มีรายละเอียดเพิ่มขึ้นนิดหน่อย การจ่ายส่วนที่ 1 ของอุปกรณ์เนี่ยนะคะ มีเงื่อนไขคือจะจ่ายให้ไม่เกิน 70%ของราคาอุปกรณ์ อ้างอิงตามหลักฐานการสั่งซื้อหรือจ้างผลิตที่ผู้รับจ้างได้เตรียมไว้แล้ว แล้วก็ต้องประกอบพร้อมใช้งานในเขตก่อสร้างแล้วด้วยนะคะ
หมายความว่าถึงแม้จะเตรียมของมาเยอะ ๆ เลย ก็เบิกได้เต็มที่ไม่เกิน 70%ของราคาของนั้นๆ แล้วยอดเงินรวมที่เบิกได้ในส่วนนี้ ก็ต้องไม่เกินครึ่งหนึ่งหรือ 50%ของค่างานบริหารการจราจรทั้งหมดตามสัญญาด้วย มีเพดาน 2 ชั้นแบบนี้เลย
ถูกต้องค่ะ มีเพดานซ้อนกันอยู่ ส่วนเงื่อนไขเรื่องเวลาก็คล้ายๆกับรายการ 8.1 เลยค่ะ คือต้องพร้อมใช้งานแล้วก็ส่งมอบภายใน 90 วันเหมือนกัน ถ้าเกินก็มีค่าปรับ แล้วถ้าทำไม่เสร็จทันการส่งมอบงานงวดแรก 120 วัน ก็จะไม่มีสิทธิ์ขอรับเงินค่างานงวดแรกในส่วนนี้เช่นกันค่ะ
เหมือนกันเลยนะครับ
ใช่ค่ะ หรือก็มีอีกทางเลือกคือ จ่าย 50%ของค่างานตามปริมาณอุปกรณ์ที่ติดตั้งจริงในสนามไปเลยเมื่อติดตั้งเสร็จ
อ๋อ ครับ แล้วส่วนที่เหลือล่ะครับ ส่วนที่ 2 ของค่างานอุปกรณ์นี้จะจ่ายยังไงต่อครับ
ส่วนที่ 2 หรือว่ายอดเงินที่เหลือจากส่วนแรกนะคะ จะแบ่งจ่ายไปตามงวดงานต่างๆ โดยคิดตามสัดส่วนเป็นเปอร์เซ็นต์ของผลงานโครงการที่ทำได้จริงในงวดนั้นๆ จนกระทั่งครบ 100%เมื่องานก่อสร้างทั้งหมดเสร็จตามสัญญาค่ะ หรือถ้าใช้วิธีจ่าย 50%ตามการติดตั้งจริงในส่วนแรกไปแล้ว อีก 50%ที่เหลือก็จะจ่ายพร้อมกับการส่งงานงวดสุดท้ายเลยค่ะ
เข้าใจครับ มีอีกประเด็นที่น่าสนใจคือ เรื่องการนำอุปกรณ์เก่ากลับมาใช้ใหม่ ตรงนี้มีรายละเอียดหรือเหตุผลเบื้องหลังยังไงครับ
อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากค่ะ เกี่ยวกับความคุ้มค่า คือเมื่อมีการเปิดหน้างานก่อสร้างในพื้นที่ใหม่ๆเนี่ย ผู้รับจ้างมีหน้าที่ต้องนำอุปกรณ์อำนวยความปลอดภัยที่เคยเบิกจ่ายค่างานไปแล้วนะคะ จากพื้นที่เดิมที่อาจจะหมดความจำเป็นแล้ว เอามาติดตั้งใช้งานในพื้นที่ใหม่ก่อนเป็นอันดับแรกเลย กรมทางหลวงจะอนุมัติ แล้วก็จ่ายค่างานเพิ่มให้เฉพาะอุปกรณ์ที่จำเป็นจริง ๆ ที่ต้องติดตั้งเพิ่มเติมเท่านั้นค่ะ
อ๋อ คือห้ามเอาของเดิมที่เคยเบิกไปแล้ว มาวนเบิกซ้ำ
ใช่ค่ะ ห้ามเบิกซ้ำเด็ดขาด อันนี้เป็นเหมือนกลไกควบคุมงบประมาณ แล้วก็ส่งเสริมความคุ้มค่าไม่ให้เบิกจ่ายซ้ำซ้อนกันค่ะ แล้วอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยก็ต้องคงอยู่ในพื้นที่โครงการจนกว่างานจะเสร็จ หรือว่าหมดความจำเป็นจริง ๆ ค่ะ
ครับ ฟังดูแล้วทั้งหลักเกณฑ์การจ่ายเงินค่าป้าย ค่าอุปกรณ์ ดูมีรายละเอียด มีเงื่อนไข ทั้งเรื่องเวลา คุณภาพ การบำรุงรักษาที่ชัดเจน แล้วก็ค่อนข้างเข้มงวดเหมือนกันนะครับ
ความปลอดภัยระหว่างการก่อสร้าง เพราะมันส่งผลโดยตรงเลย ทั้งต่อคนที่ทำงานในพื้นที่ แล้วก็ประชาชนที่ใช้เส้นทางด้วยค่ะ เพื่อลดผลกระทบแล้วก็ป้องกันอันตรายต่างๆ
ครับ ก็น่าคิดต่อนะครับว่า การที่มีเงื่อนไขทางการเงินที่มันผูกกับประสิทธิภาพ ผูกกับเรื่องเวลาอย่างละเอียดแบบนี้เนี่ย มันส่งผลต่อการวางแผน การบริหารทรัพยากร หรือแม้แต่การตัดสินใจที่จะเน้นคุณภาพของผู้รับจ้างในโครงการก่อสร้างจริง ๆ มากน้อยแค่ไหน อันนี้ก็เป็นมุมมองที่ผู้เกี่ยวข้องในวงการก่อสร้าง น่าจะนำไปพิจารณากันต่อได้นะครับ
แม้ทางจะยาวไกล ยังมีเราเคียงข้างกัน ความรู้ไม่สิ้นสุด อยู่ทุกวันทุกเส้นทาง กลับมาอีกครั้ง เมื่อใจยังใฝ่รู้ สร้างทางสร้างเพลง พบกันใหม่ เสมอไป ชินปันทำให้กันดี คนก็จิ้งจนเห็นเด็กของกันเนี่ย คริวจะพันจะปันควันใจคำละอีใจรา ขันยังไอ้หมูคำนี้นันจบสิบะ